สวัสดีครับผม อยู่กับรายการเจอกับตัวนะครับผมเป็นรายการที่เราจะมาเล่าเรื่อง สิ่งที่หาคำตอบไม่ได้นะครับผมเราไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรแปลกๆเรื่องผีเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับผม เรื่องอะไรที่เราหาคำตอบไม่ได้นะครับเราก็จะมาเล่ากันในรายการนี้นะครับผมครับผมก็ไอ้เรื่องนะผมนั่งนึกขึ้นได้ครับนั่งแบบนั่งดูนั่งฟังเพลงไปนั่งฟังเพลงก็นึกขึ้นได้เอ๊ะแล้วก็มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะ ซึ่งนะครับผมจะตั้งชื่อมันว่าผีอาหรับครับ ไม่งั้นสงสัยดิผีอาหรับยังไง มาเริ่มกันเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณพ่อของผมนะครับผมโดยคุณพ่อของผมเนี่ยเคยไปทำงานที่ต่างประเทศครับคือประเทศอิสราเอลเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่พ่อผมอยู่ที่ประเทศอิสราเอลโดยในแต่ละครั้งจะเกิดขึ้นในเวลาที่ต่างกันนะครับผมโดยเวลาแรกนะครับในช่วงเช้าเนี่ย พ่อผมจะตื่นค่อนข้างดึกมากเช้าเช้าครับตื่นแบบค่อนข้างเช้ามากๆเลยครับผมประมาณตี 5อย่างเงี้ยคือพ่อผมจะเคยมีกิจวัตรอย่างหนึ่งไปอยู่ต่างประเทศก็คือตัวเองร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม ก็จะตื่นไปวิ่งตอนเช้าประมาณตี 5ตี 4ตี 5ประมาณนี้ครับผมวิ่งให้ได้ประมาณสัก10กิโลครับผมทีนี้ครับพอแกตื่นเช้ามาครับก็มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นแปลกๆกับแกครับ ก็คือในช่วงที่แกตื่นมาประมาณตี 5เนี่ยนะครับผม แกก็แต่งตัวใส่รองเท้าทำอะไรนู่นนี่นั่นครับผม ตามภาษาคนที่มีกิจวัตรตอนเช้านะครับผม แกก็เริ่มออกวิ่งตั้งแต่หน้าแคมป์ครับมันจะเป็นพักเป็นแคมป์นะครับผมเป็นแคมป์เป็นแคมป์เป็นแคมป์ จะแยกเป็นแคมป์เป็นแคมป์นะครับผม ก็ พ่อผมเนี่ยก็เริ่มออกจากแคมป์ตั้งแต่ตอนตี 5ตี 5นะครับผมตี 5ก็ออกจากแคมป์ไปแล้วนะครับ วิ่งได้ประมาณสัก ห้า ห้ากิโลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นพ่อมาเล่าให้ฟังก็ปรากฏว่ามีชำเลืองไปมองดูรอบข้างทางอะไรบ้างคือชมบรรยากาศอะไรประมาณนี้ครับผมแต่วันนั้นครับพ่อผมชำเลืองตาไป ก็ไปเห็นแบบ เป็นเงาดำๆครับผม เงาดำๆแบบ ยืนตรงอ่ะยืนแบบ ใช่ครับ แกแบบไปดูเล็กน้อยอะครับแต่แกก็เห็นครับเห็นแบบ เฮ้ยมีคน ยืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แต่ด้วยความที่แกแบบ ไม่ได้คิดอะไรก็ตามภาษาต่างประเทศนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างนะบางทีก็อาจจะนั่งขี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าเขา ทำอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่แกเห็นเป็นคน ยืนอยู่ เป็นไม่ใช่คนด้วยนะครับเป็นเงาเงาดำๆครับผมยืนตรงอยู่อะ แกก็คงแบบเออ คงฉี่ละมั้งก็ไม่ได้สนใจอะไรครับผมก็วิ่งไปครับวิ่งต่อไปวิ่ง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 ไปเรื่อยๆครับผมจนถึงประมาณสัก6 โมงเช้านี่แหละครับผมแกใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงนะครับผมตอนนั้นแกฟิตมากวิ่ง10 กิโลได้1 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าดีนะ6 โมงแกก็เดินกลับครับเดินกลับแคมป์ก็มีพักบ้างครับผมมีพักแวะอะไรบ้างอันนี้เป็นเหตุการณ์วันหยุดนะครับผม แกก็เดินกลับแคมป์ก็ซื้อของซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆกลับแคมป์บ้างครับผมซื้อนมอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าตอนนั้นแกดูแลสุขภาพนะครับผมตอนนี้ก็ <laughs> ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ อ่ะ ช่วงแกเดินกลับครับแกก็ ก็มองไปอ๋อตรงนั้นก็ไม่มีแล้วครับเงาดำๆก็อาจจะเป็นคนมาฉี่จริงๆก็ได้แกก็คิดไปอย่างนั้นนะครับผม พอกลับไปถึงแคมป์ครับแกก็ใช้ชีวิตปกติครับผมซักผ้าโทรหาครอบครัวโทรหาแม่ผมโทรหาผมในตอนแบบปสี่ปห้าเนี่ยแหละครับผมประมาณนั้นช่วงนั้นนะผมคือเด็กเด็กๆนั่นแหละครับแล้วทีนี้ก็ผ่านไปถึงช่วงเที่ยงครับผมหัวหน้าของพ่อผมครับเดินเดินเข้ามาหาผมแล้วบอกเอ้ยอะไรบอยโอ้ ระเบ้ระบ้าอะไรก็ว่าไปครับเขาคุยภาษาอิสราเอลกันนะครับคือพ่อผมเนี่ยเป็นเหมือนหัวหน้าแก๊งแล้วกันผมจะเรียกCEO กับหัวหน้าแล้วกันครับผมไอเจ้าของไร่เนี่ยเดินมาบอกประมาณว่าเฮ้ยเองเนี่ยเอ้ยบอกพ่อผมเองไปตรวจงานให้หน่อยดิวันนี้วันหยุดเองนะเออไปตรวจงานลูกน้องให้หน่อยเป็นไงทำงานได้เรื่องหรือเปล่าอะไรมาอู้หรือเปล่าไม่พ่อผมก็คุยกับเขาไปแบบมันปากมากอะเออทีนี้ครับเขาเนี่ยสั่งให้พ่อผมว่าเออไปตรวจงานให้หน่อยลูกมีลูกจ้างแอบอู้หรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเขาทำงานกันหรือเปล่าเพราะว่า มันจะมีคนทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรประมาณนี้ก็มีคนรับโออะไรประมาณนี้ครับผมส่วนพ่อผมก็พ่อผมก็เดินไปตรวจดูก็เออก็เจอคนทำงานปกตินี่เลยครับคนก็เขาก็ทำงานกันนู่นนี่นั่นก็ช่วงไปออกไปก็ประมาณ11โมงถึงเที่ยงของประเทศที่นู่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าที่ไทยในจะกี่โมงนะครับแต่แกก็ เออก็ออกไปตรวจงานนะผมตรวจงานสักพักแกก็รู้สึกว่าเออกินข้าวกับคนที่นี่ด้วยดีกว่าก็ไปกินข้าวรวมกันครับกิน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 ไปก็ตกประมาณเที่ยงเที่ยงนี่แหละครับเที่ยงครึ่งครับผมเขาว่าเขาจะพักทำงานแค่30นาทีครับบ่ายโมงก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามถึงจะโอเคเริ่มทำงานได้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าทำตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยมันร้อนเกินนะครับเขาก็เลยพากันไป นอนนอนกลางวันกันทีนี้พ่อผมก็อ่ะแต่งานมาตรวจละอ่ะก็รับจ็อบพิเศษถึงจะเป็นวันหยุดก็จริงครับแต่พ่อผมเนี่ยเป็นคนขยันมากก็ต้องรับจ็อบพิเศษหน่อยครับผมก็รับกินโบนัสหน่อยกินโบนัสหน่อยอะไรประมาณนี้ครับผมเบี้ยคนขยันทีนี้ครับพ่อผมก็ไปปูเสื่อนอนกับเขาด้วยดีกว่าอ่ะไปหาที่นอนสักพักก็ไปตรง โดมมะเขือครับผมโดมมะเขือเทศนะครับคือเขาจะปลูกเป็นโดมกันนะครับผมก็ไปนอนตรงโดมมะเขือเทศแล้วกันเดี๋ยวเผื่อหัวหน้ามาเห็นก็เหมารวมกูไปอีกแล้วกัน พ่อก็ไปนอนครับที่นี่ครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นครับผมโดยในขณะที่พ่อผมนอนอยู่ครับพ่อผมก็นอนหลับรู้สึกว่าเหมือนตัวเองฝันครับผมแต่มันไม่ใช่ความฝันครับแกได้ยินครับมีเสียงคนวิ่งครับผม มันไม่ใช่เดินนะ มีเสียงคนวิ่งครับวิ่งแบบวิ่งผ่าป่ามะเขือมาเลยอ่ะ พ่อผมก็แบบ อะไรวะเสียงอะไรแต่แกยังไม่ตื่นนะแกก็หลับตาแบบเสียงอะไรวะโหจริงๆมาว่าต่างประเทศก็จะเป็นแบบ มีหนูมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะครับมีสัตว์เยอะแต่ว่าสักพักครับผม พ่อก็ได้ยินเสียงคนวิ่งวิ่งแบบชัดมากวิ่ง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 เร็วมากอะแบบ เหมือนรีบมากอะ แล้วก็มาหยุดครับ ยืนแบบ ยืนจ้องพ่อผม พ่อผมก็แบบตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าเป็น แบบเป็นเงาดำๆแบบการแต่งตัวเหมือนอาหรับอะ พ่อผมแบบขยับก็ขยับไม่ได้เชี่ยเอาแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ พ่อผมแบบเชี่ยผีอำกูปะเนี่ยแล้วมึงเป็นใครเนี่ยอะไรประมาณนี้ สิ่งเดียวที่นึกได้ตอนนั้นครับตามภาษาคนไทยครับผมท่องนะโมสามจบเลยครับ นะโม ท่อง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 ไป ก็ยังไม่ไปแต่ก็ยังยืนจ้องแต่ก็แบบ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วพ่อก็ไปสวดมนต์สวดอะไรอีกอะไรไม่รู้จนกว่าจะหาย พ่อก็ขยับไปได้พ่อกลัวมากครับ แต่พอท่องไปท่องไปเรื่อยๆก็สุดท้ายเขาก็หายไปครับ และพ่อก็ตื่น มันเป็นฝันฝันซ้อนฝันนะครับ โอ้ดิ้นลอยพ่อดิ้นไปมาเต็มไปหมด แบบซ้ายกระจัดกระจายครับรอยคนดิ้นนะ พ่อก็แบบ โอ้ อาหรับเอากลางวันแสกๆเลย พ่อก็แบบ เหนื่อยเลยอะแบบเหงื่อซกแบบคนแบบโอ้ถ้าคนจิตไปแข็งก็ไข้ได้เลยนะครับผมป่วยได้เป็นไข้ได้เลยทีนี้ครับก็แกก็ตื่นมันก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองครับแกก็เจอเหตุการณ์เมื่อกี้มาแกก็เอาไปเล่าให้คนอื่นฟังคนอื่นก็แบบโอ้ลูกพี่โดนหนักนะเนี่ยพวกผมนอนอย่างนี้ยังไม่โดนเลยลูกพี่มาทำไมโดนเนี่ยก็แบบงงพ่อก็บอกว่าเออก็งงเหมือนกันเนี่ยคนต้องเยอะตั้งแยะไม่เลือกมาเลือกกูนะแล้วพ่อก็มาตรวจงานถึงบ่ายสามแล้วก็กลับแคมป์ครับพ่อก็กลับแคมป์ก็ พ่อก็ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับก็ไปกินน้ำดื่มนมกินผลไม้อะไรนั่งดู โซเชียลโทรคุยกับผมบ้างอะไรประมาณเนี้ยมันถ้าจะไม่ผิดช่วงนั้นก็จะเช้าแล้วครับผมช่วงแกนอนเนี่ยก็จะแบบเช้าเช้าแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมทีเนี้ยครับแกก็ คุยกับครอบครัวเสร็จแล้วก็คุยกับแม่ผมนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปผมก็ไปโรงเรียนนะผมในช่วงเวลานั้นแกก็มันมืดละแกก็ขอตัวนอน ว่าแกก็เหนื่อยมากทีนี้ครับ กลางคืนครับ เอาอีกแล้วครับ รอบนี้ครับ เป็นเงาดำๆครับ วิ่งมาอีกแล้วครับ แล้วก็วิ่งทะลุกำแพงเข้ามา พ่อนอนอยู่อะแล้วพ่อก็แบบ ลืมตาขึ้นมา แล้วสักพักครับเงาดำๆเนี่ยก็มาค่อมพ่อผม แบบ ค่อมเลยอ่ะแบบนอนค่อมนั่งค่อมเราอ่ะ เชื่อว่าแบบ แล้วทำไงดีวะ เหี้ยมาอีกแล้ววันนี้เอาอีกแล้วอ่ะแบบพ่อแบบไอ้เชี่ยวันนี้เอาอีกแล้วเหรอ พ่อก็ดิ้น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 ก็ดิ้นไม่ได้ครับขยับตัวไม่ได้ เหมือนเดิมเลยครับกับเหตุการณ์ตอนกลางวัน พ่อก็ อ้าย แบบนึกอะไรไม่ออกก็ ไม่ดี รอบนี้ครับ หนักกว่าเดิมอีกครับก็คือท่องนะโมสามจบก็ยังไม่หายครับ จนกระทั่งพ่อแบบ โอ้โห ก็เริ่มละเริ่มแบบหายใจไม่ออกเริ่มแบบ มันหนักอะครับเหมือนคนนั่งทับเราแบบนานๆในประมาณนี้เราก็จะหายใจไม่ออกบ้าง ไม่ใช่หายใจไม่ออกบ้างหายใจไม่ออกอึดอัดเลยครับผม แกก็ ทำไงดีวะสุดท้ายแกก็ นึกถึงหน้าครอบครัวนึกถึงทุกอย่างเลยครับผม ก็ยังไม่หายอีกอยู่ดีครับ แกแบบเอาแล้วแบบ อ๋อแบบหายใจไม่ออกแบบเหมือนใจจะขาดแล้วครับ แกหลับตาครับ นึกถึงแบบพระพุทธเจ้าครับผม แบบถึงพระพุทธรูปนึกถึงหลักธรรมะอะไร สักพักครับ ไอ้ตัวที่คอมเนี่ยก็ร้องแบบอืม อืม อืม แล้วก็ปึ๊บ หายไปครับหายไปแบบต่อหน้าต่อตา พ่อผมก็แบบ ลุกขึ้นมาครับแบบ <laughs> พอขยับได้ก็ลุกขึ้นมา แล้วพ่อก็มองรอบๆแบบ พ่อแบบ โห รอบนี้ครับพ่อ นึกได้ว่าพ่อไปทำอะไรหรือเปล่าวันนู่นนี่นั่น แต่พ่อก็นึกไม่ออกอยู่ดีครับว่าพ่อมันก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใช่ไหมครับ พ่อก็ตัดสินใจอ่ะรอบนี้ครับ ก่อนแกจะนอนครับแกก็ไปหยิบค้อนหยิบตะปูมาตอกใส่กำแพงครับผมแล้วก็ทำการเอาพระพุทธรูปห้อยบน หัวที่นอนแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนและแกก็นอนครับ พอแกนอนตื่นเช้ามา แกก็ป่วยเป็นไข้เลยครับผมเพราะว่าโดนอำหนักครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่มีชื่อเรื่องว่าผีอาหรับครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผมอาจจะเล่าดีไม่ดียังไงก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็พยายามเรียบเรียงให้ เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่เราก็หาคำตอบไม่ได้นะครับผมไอ้เงาดำๆอะไรมาทำอะไรพ่อผมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าเขามาทำอะไรเขาต้องการอะไรจากเรานะครับผม แต่ก็ อย่างที่ผมเคยกล่าวทุกครั้งเลยนะครับผมก็ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่แล้วกันนะครับผมอะไรที่เรา ไม่เชื่อก็อย่าไปท้าทายหรืออะไรเลยนะครับผม สำหรับเรื่องนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้มีเรื่องหน้าที่ผมนึกออกหรือมีคนมาเล่าอะไรให้ผมฟังผมจะรีบเอามาเล่าให้ฟังเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ